ขอสบัสดีท่านผู้ชมที่เขาลบตอนนี้กี่หน่อยที่ก่อกำลังจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งการก่อสร้างการก่อสร้างเสาขัวเส้นทางรถไฟเ่าจีนซึ่งว่าออกจากออกจากสถานีที่่นกำลังกง่อสร้างอยู่จุดเขตบเมืองไสทานีสอดของมาอสทางเมืองไซเศษถาจุดมุงไม้ก็คือจะออกไปทางผนเขตสู่ฐานะแรงแต่ว่าตอนนี้เขาก็อยู่ที่จุดเส้นทางตัดใหม่ระวางถนนสีหาวสิบป,ปี ออกมาใส่ถนนที่จะไปเสียมตอดจอดใส่ไปทางถนน13บไต่โอเคแล้วกินหน่อยสิพาทธันพุ่มส้มเลาะเบิ่งโครงการก่อสร้างตัวจริงแบบตึ๊ดๆๆเลยละ่ะทธันพุ่มอย่าลืมติดตามก่อนจะไปเบิ่งฝากกด subscribe ให้กินหน่อยเด้อกดไลค์ดีกดแชร์เพื่อเป็นขวนัญและกำลังใจให้กินหน่อยในการสูดซ่อนในการเฮ็ดคลิปเพื่อนำเสนอสิ่งดีๆให้แก่ท่านนั่นเองทธันพุ่มไปเบิ่งกันเลย จ้าวันนี้เข้าเจากำลังมีการเหตุโครงการก่อสร้างขัวรถไฟเหล้าจีนซึ่งว่ากินหน่อยสีเอาภาพบรรยากาศสุดๆมาฝากท,ทีทุกทานซึ่งว่าคันบบอีดีอีล็อกกับบดิเห็น,หนับตั้งแต่เริ่มต้นในการเจาะเพื่อให้เป็นเสาของขัวรถไฟนั่งนี้ แต่ท่านผระสมตอนนี้เขาเจ้าโกกำลังมีการเจาะดินเพื่อจะเห็ุเป็นเสาเขึ้นมานั่นเองเางเสียงตอกดังตังต่างต่างอยู่บนเดียวสิภาเข้าไปเบิ่งไกลๆเด้อ ตอนนี้ข้าเจาก็กํกำลังมีการจอเสาเกม็มถอกเสาอันนี้เป็นเสารถไฟซึ่งว่าจะมงหนาไปสู่ทางเขตเมืองหาใไช่ฟองนั่นก็คือฐานาแรงจุดขอบเขตแห่งนีน้เป็นจุดขอบเขตที่เพิ่นกำลังโกสางมาหอด ถือว่าผ่านจากสถานีอยู่ที่เขตยเมืองไซยธานีเลิกเขา้ามาอีกจะตอนนี้ก็มีการจอดเ้า ถนนเซน้เมนถนนที่เพิ่นมีการตัดใหม่ระวางถนนซีหอยหา,ปปหาิบปีหาถนนไปที่ทางเขตร่วม่สเสถียา เอิ้นสงดีมากตอนอีกพอดีในมาเจอพระเจ้าก็นั่งมีการต่อเสาเข็มมีการจกแล้วทางต่างๆเพื่อเข่าสูในการก่อสร้างนั่น,นเป็นการต่อเสาเข็มการจ่อหู้ เพื่อว่าจะเอาแทงเล็กต่างๆล่งเข้าไปในแล้วก็มัดในการก่อสร้างเป็นเสาคัวนั่นเอง ตอนนี้สิบ้าเบิงสิบ้าเบิงเกียวกรับเขาเจ้าโจเด้อคือ่รท่านผู้สมก็คือเ้าท่านผู้สมก็คือตัวนี้แมนเก ออกจากถนนชิใต้และก็ออกจากสถานีรถไฟเล่าจีนทีเขตเมืองไซทานีเพื่อมุ่งหน้ามาทางนี่แหละทางเมืองหาดไส้ฟองแต่ว่าตอนนี้เขาก็ยังอยู่ทีเขตเมืองไซเศรฐาจุดเชื่อมต่อเมืองไซธานีซึ่งว่าเพื่อนก่อนได้มีการจกมีการก่อเสาเพื่อเป็นล่างแล้วทางรถไฟ กัพัฒนาไปเรื่อยๆท่านผู้ชมเห็นไห้ไล่บอลไปไล่ทีกับแห้งหูไล่าายู่ทีประเทศลา่าโดยเฉพาะเขตการก่อสร้างยิ่งใหญ่นี่ก็คือแถวเขต่นแหละนับแต่ผากเนื้อลงมาเึ่งบัดมีสแสดนติดกับประเทศจีนก็คือโครงการหนึ่งด้าทางหนึ่งเส้นทางวางโซบุจ,จินเขามาสู่โซปูบาร,ร่าเพื่อมีแผนที่จะมุ่งหนาต่อไปไปยังทีประเทศอาเซียนตะเป็นออกเสียงใต ผ่านประเทศไทยประเทศสิงคโปร์มาดิประมาณนั้นหัวตะหานคุ้สมส้มก็แล้วแต่ว่าอนาคตจะเป็นอะไรต่างแต่ว่าตามแผนของเพื่อนแมนเป็นเส้นทางสายใหม่ฉะนั้นการกร่อสางยุที่ประเทศล่านี่ก็คือขึ้นเป็นพิเศษโดยเฉพาะเป็นว่าทางรถไฟนี่แหละแลวกาเส้นทางด่วนเส้นทางครูขนานต่างๆมันเกิดขึ้นเติบใหญ่ จุดเที่ยวเห็นนี่มันก็จะเป็นจุดแล้วเส้นทางรถไฟซึ่ง่าสีมาขามเส้นทางแห่งนี้อีก ที่กินหน่อยเดียวเห็นเลยพูนเป็นเห็ดเสาแล้วอยู่จุดหนันมิแต่ย,ยุี่ส่วนบอลที่ขามทางนี่แหละว่าโบท่านไห้เห็ดเถอะแต่ว่าพูดเนี่ยเป็นเห็ดเสาบ้านเนาะเห็ดเป็นจอดเป็นบอลแต่ละบอลมากเหรก็มาเสียมจอดกันอยู่จุดแห่งนี้นั่นเองอันนี้มันเป็นตามแล้วเส้นทางรถไฟเรื่อยๆนี่นะสวัสดีมาขามถนนนี้ ปันย้อนเป็นเล็กลงเลยก็เอาเล็กเมื่อกี้เอาเนาะ เดาวนี่ท่านผู้ส้มส่งกินหอยเซนเนลแมนว่าเห็ดท่านผู้สม้มได้เห็นยางจะแจ้งสุดๆเรื่องเกี่ยวกับการก่อสร้างต่างๆที่เกิดขึ้นจุดใดที่พอนำมาเสนอได้กินหอยก็ไปแน่นอนท่านผู้สม ชุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งว่าก็อสงสะเบ็ดแหละก็แมนจะเป็นขัวรถไฟขามเส้นทางซึ่งว่าจะเป็นเส้นทางไปสู่ยานเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่นครหลวงอินกันนั่นก็คือเศรษฐกิจพิเศษที่ว่าคือรวมร่วมใส้เสีษทานนั่นแหละทรานผู้ชมที่มาที่หน่อยเคยเด็ด้าไปเรื่อง ท่านผู้ชมอัน,น้นคือการทีกี่น่อยมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องพิ่นกำลังก่อสร้สางเสาขัวเส้นทางรถไฟเราจีนซึ่งว่าจะให้มาเสื่อมจอดกันอยู่ที่ถนนตัดใหม่แห่งนี้นั่นเองท่ันผู้ส้มบางว่าคงเกินหนท่านผ,นผู้ส้มนะครับวู้บวไรกว่าหน่อยอา้าวขอบ,บ,บุขอบใจสําหรับการติดตามครับส้มขอบใจสําหรับการกดไลค์เลือกแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กี่หน่อยสําหรับคลิปนี้สบายดีเย้ yeah!